สวัสดีครับผมสำหรับทริปนี้นะเป็นเดือนมกรานะครับ เราเป็นทริปที่2นะครับ หลังจากทริปแรกก็คือเป็นทริปเข้าดาวนะทริปที่2เราจะไปใกล้ๆไปใกล้ๆแน่นอนอยู่ครับภาคตะวันออกก็เอารถยนต์ไปนะเพราะว่ามันแค่ใกล้ๆเองเป็น one day trip นะครับไปเก็บชลบุรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทริปใหญ่นะครับลง 2,000 กว่าโลไปกลับนะครับเป็นทริปเบตงอยู่สิ้นเดือนมกรานี้นะครับก็ติดตามกันไว้นะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวชลบุรีใกล้ๆนะครับสบายๆกันสำหรับทริปนี้นะครับตอนนี้ก็เวลา 9:10 น.แล้วเริ่มเดินทางกันครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังจะพาทุกคนไปที่เที่ยวที่แรกจังหวัดชลบุรีของเรานะครับที่เขาชีจันทร์นั่นเองนะครับผมไป ไหว้พระกันก่อนนะครับผมนี่เราก็อีกประมาณ7 นาทีเราก็จะถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปเจอกันที่เขาชีจันทร์เลยครับผมป้ายใกล้ถึงแล้ว ทางเข้าทางเข้าห้ามตรงไปปึ๊บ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  เดินรถทางเดียว ฉี่มาฮะห้องน้ำอยู่ไหน หาห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนู่นนู่นนู่น toilet นี่นะแต่ขอไปเข้าน้ำก่อนครับเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆกัน ตอนนี้นะครับ 11 โมงพอดีเลยนะก็ กำลังเดินเข้าไปหาจุดถ่ายรูปแล้วก็ไปไหว้ตรงนั้นหน้ากันนะ เราไปกันดีกว่าครับ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะทางซ้ายนู่น โอ้โหมาครั้งแรกนะครับผม ใหญ่มาก ดูในรูปมันเหมือนไม่ใหญ่นะแต่ของจริงโหมัน ใหญ่มากครับ และเดี๋ยวนี้นะเดินทางก็สะดวกสบายนะครับทางด่วนมาเร็วมากถ้ามอไซค์ ก็มาได้แต่ว่าอาจจะอ้อมหน่อยนะครับ ให้คนดู แต่เราเก็บรูปครับไปไหว้แล้วก็ ไป ไหว้งานครับไป เรามาถึงแล้วครับผม ที่นี่ก็ไม่มีอะไรนะมาไหว้ได้นะครับเดินมา แล้วก็จะมีตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะไปไหว้แล้วก็เดินออกกลับมาเลย ไปดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ ตอนนี้ 11:18 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาดทรายแก้วไปที่ถัดไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอำลา ที่ นี่กันแล้วนะครับ เขาชีจันทร์ หาดทรายแก้วนะครับจะอยู่ในพื้นที่ของทหารนะ ก็คือเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้ามาใน ค่ายทหารนะครับแล้วอาจจะต้องแลกบัตรนะแล้วก็ซื้อตั๋วเข้านะครับผม เดี๋ยวอาจจะต้องแลกบัตรตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าไปด้านในนะ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่ค่ายทหารแล้วนะรอต่อแถวซื้อตั๋ว เข้าไปด้านในนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงนะครับผมหาดทรายแก้วเลี้ยวซ้ายนะแล้วก็แค่นี้ก็สวยแล้วนะตรงนี้ แต่เราจะไปด้านในนะครับเล่นน้ำ หรือไม่เล่นน้ำเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่น้ำใสแน่นอนครับที่หาดทรายแก้วนี่นะ โอเคเราได้ที่จอดกันเลยนะครับผม โอเคจอดตรงนี้แหละร่มๆนะครับ นี่เดี๋ยวพาทุกคนไปร้านอาหารกินข้าวกันครับเที่ยงแล้วตอนนี้ เวลาก็ 11:45 นะครับอยู่ที่จอดรถหาดทรายแก้วเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูริมทะเลกันครับ อันนี้นะครับเป็นบ้านพักนะเหมือนเป็น บังกะโลของที่นี่นะ อยู่ติดริมหาดเลยนะครับผม ที่นี่ถ้าไม่ได้นอนก็6 โมงเขาจะให้กลับเลยนะครับ เย็นๆน่าเล่นน้ำ ไปหาที่นั่งร้านอาหารกันก่อนครับแล้วเดี๋ยว ว่ากัน อันนี้นะครับร้านยุพาซีฟู้ดเดี๋ยว พาไปดูอีกร้านหนึ่งก่อน คนเยอะเลยนะครับต่างชาติก็เยอะนะเพราะมันใกล้พัทยา อันนี้จัดเป็นโซนเลยนะครับ ให้เลือกนั่งได้เลยแล้วก็มีร้านอาหารหลายๆร้านนะครับ ผมว่าเดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่าไม่ได้เป็นร้านอาหารจ๋าขนาดนั้นนะครับ แต่เราเดินไปตรงนู้นอีกนิดนึงถ้าเกิดตรงนู้น work ก็อยู่ถ้าไม่ work ก็กลับมาอยู่แถวนี้ครับ มีแฟลตถ่ายรูปหาดทรายแก้วแต่เรามาถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เก็บรูปนะครับกับป้าย น้ำใสมากเดี๋ยวอาจจะเล่นน้ำไม่เล่นน้ำเดี๋ยวว่ากันอีกที โอเคตอนนี้สั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะครับเหลือ กับข้าวอาหารนะสั่งไปแล้วเหมือนกัน เรานั่งเรื่องนั่งกันที่ลานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันก่อนนะครับอิ่มๆแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นริมหาดหรืออาจจะเล่นน้ำน่าจะว่ากัน จริงๆมาบ่อยนะครับแต่ว่าครั้งนี้มาทำคลิปเลยเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะหาดทรายแก้วเป็นที่เดียวที่ไม่ใช่เกาะแล้วผมคิดว่าเล่นน้ำได้ หรือไม่ก็ต้องลงชุมพรแล้วล่ะครับ ทางทริปก่อนที่เราไปชุมพรก็น้ำใสนะแต่นี้เราอยู่ใกล้ๆแถมมีทางด่วน ด้วยนะครับง่ายเลยมาง่ายวันเดียววันนี้คือสะดวกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยอยู่ที่นี่แล้วมี คาเฟ่มีอะไรด้วยนะครับ น้ำใสมาก ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆกับตรงลานนะครับ ไม่รู้คนเท่าไหร่5 บาทเลย10 บาท อาหารเรามาแล้วนะฮะ นี่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกลางวันกันก่อนนะครับ นี่ ถ้าเกิดเขาไม่บอกนะครับว่ากินไม่ได้นะคะลูกค้านี่เอาไปกินแล้วนะนึกว่าน้ำซุป <laughs> เอาไว้จุ่มมือจุ่มมือ เดี๋ยวกินอิ่มเดี๋ยวพาทุกคนไปเดินริมหาดกันครับแล้วก็ไปถ่ายรูป ตอนนี้นะครับเกิดการแย่งลูกค้ากันเกิดขึ้น บ่ายโมงตรงนะครับเดี๋ยวเรากินใกล้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปพาทุกคนไปเล่นน้ำกันนะครับว่าน้ำจะใสขนาดไหน นะจะพาทุกคนไปดูกัน นะ ลิง ทุกท่านเห็นลิงไหม ลิง ไปแล้ว บ่ายสองครับ บ่าย 2:44เดี๋ยวอีกประมาณบ่ายสามเราก็มูฟไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะ ไป เที่ยวที่อื่นต่อนะไปคาเฟ่นะที่อยู่ริมทะเลนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมูฟกลับกรุงเทพจะเป็นยังไงบรรยากาศดีไหมตามไปชมกันครับ ได้เวลาถ่ายรูปกับป้ายแล้วก็ถ่ายน้ำให้คนดูกันครับมา ตอนนี้นะ ไป37แล้ว เดี๋ยวขอเวลาถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายไอ้นี่หน่อยครับ นี่นะครับคือฟาร์มน้ำใสนะ ของหาดทรายแก้วนะครับ บอกเลยว่าใสมากนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอีก2ที่นะ ที่จะพาทุกคนไปนะครับ ป่ะเดี๋ยว ถ่ายรูปกันตรงนี้รูปหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ดูใสมาก อีกประมาณ25นาทีนะครับเราจะไปถึงหาดน้ำใสแล้วนะ ตอนนี้เรา จ้างยูดิ้งไอไดนะครับมาขับรถให้ ขับตลอดทางเลย เราก็จะสบายกันหน่อยนะครับช่วงนี้เราก็จะนั่งชี้ทางอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวตอนนี้บ่าย 3:41แล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาดน้ำใสเลย ตอนนี้นะครับเราถึงจุดที่จะมาต้องขึ้นรถที่หาดน้ำใสนะ 4:08นะครับ พาทุกคนมารอขึ้นรถนี่นะ น่าจะต้องมีค่าบริการด้วยนะครับ ก็จ่ายคนละ15 บาทนะครับ แล้วก็ขึ้นสองแถวไปต่อ เดี๋ยวไปยืนนี่ดีกว่า โอเคนี่ฮะ ไปลุย ใช่ มาถึง15 บาท ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเดินทางใกล้มาก น้ำใส ใกล้มากนะครับจริงๆ ไม่ถึงกิโลนะผมว่า มาถึงก็เจอร้านอาหารนะครับเต็มเลยนี่ ร้านอาหารนะครับเพียบเลย แล้วก็มีหาดน้ำใสถ้าสมมติว่า มาที่นี่แล้วเตรียมของมาเองอ่ะน่าจะลำบากอาจจะต้องมาหาร้านที่นี่ซื้อที่นี่กินที่นี่ เตรียมอะไรที่มันแบกใส่เป้มาได้นะ จะพาไปดูใกล้ๆครับหาดน้ำใสมาครั้งแรกเหมือนกัน นี่คือหน้าหาดของหาดน้ำใสนะครับก็ ไม่รู้นะว่าน้ำใสขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ แต่ว่าดูโดยรอบตอนนี้บรรยากาศก็ ดีนะแล้วก็ดูใสกว่าบางแสนอะ แล้วก็ใสกว่าพัทยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าน้ำจะใสจริงไหม เราจะมาพิสูจน์นะครับว่าหาดน้ำใสเนี่ยใสจริงหรือเปล่า โอ้ยใสนะนี่ทุกคนดู ใสมาก ที่นี่ก็ใสครับ แค่แบบอาจจะต้องนั่งรถต่อเข้ามานะถ้าเล่นน้ำที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำได้นะครับ นี่คนเล่นน้ำเต็มเลย โอเคนี่ก็พาเพื่อนๆมาดูหาดน้ำใสแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวที่ต่อไปเราจะพาไปดูคาเฟ่กันนะ ป่ะแต่เราอำลาหาดน้ำใสกันครับเดินไปทางนู้นแล้วก็ออกเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับป้ายด้วย นี่ ถ่ายกับ เครื่องบินเสร็จแล้วครับป้ายก็เสร็จแล้ว แต่เราขึ้นสองแถวกลับไปที่รถกันดีกว่าแล้วก็ไปคาเฟ่กันนะ มาให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆนะว่าหาดน้ำใสเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่เคยมาเหมือนกัน ป่ะเรากลับที่จอดรถกันดีกว่า ห่างจากหาดน้ำใสนะครับ ประมาณ6 นาทีนะ เราจะพาทุกคนนะครับไปเดอะชาร์คเป็น คาเฟ่นะครับผม ปิด 6:30 นะเราจะถึงประมาณ น่าจะประมาณ 4:30 ก็ถึงแล้วไปเราเดินทางกันดีกว่าครับ ตรงนี้มันเป็นท่าเรือนะครับแล้วก็มีร้านคาเฟ่ด้วยนะ คนก็เลยรีวิวกันเยอะนะครับ ไปเราเข้าไปหาสั่งอะไรกันดีกว่า เดอะชาร์กนะ น่าจะต้องขึ้นข้างบน ผมอยู่ท่าเรือนะ นี่เราได้เครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ ของเย็นพอดีนะครับ เป็นคาเฟ่ที่เห็นวัฒนธรรมหรือว่า เรือประมงนะ นี่ สวยนะ เห็นเป็นเรือประมงนะครับแล้วก็กินกาแฟนะ เรานั่งชิลกันที่นี่เป็นที่สุดท้ายครับแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะ ก็ชลบุรีก็จะ มีที่เที่ยวประมาณนี้จริงๆชลบุรีมีที่เที่ยวเยอะมากนะแต่ว่าผมเก็บไม่หมดนะครับผมไล่เก็บได้จังหวัดละนิดละหน่อยเท่านั้นนะ ใน จุดประสงค์ผมนี่คืออยากให้มันครบ77จังหวัดนะครับผมเวลาผมก็ไม่ได้เยอะนะครับยังทำงานประจำอยู่นะ ก็พาทุกคนมาดูได้เท่าที่พามาแล้วครับผม เป็นที่นี่น่าจะเป็นอันซีนนะ ผมกดมั่วๆมานะครับไม่ได้ดูตามรีวิวอะไรมา แต่เรานั่งชิลกันอีกแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเราก็ขอปิดคลิปกับวิวสวยๆที่นี่เลยนะครับกับจังหวัดชลบุรีนะ ชลบุรีก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับทริปที่2ของมกรา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทริปที่3ของมกรายังมีอีกนะครับไงขอจบทริปชลบุรีไปเท่านี้ก่อน ไง เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ